ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ที่พระเจ้าให้กับเราทุกวัน ทุกวันมีชีวิตใหม่ ทุกวันมีสิ่งดีงาม เกิดขึ้นกับเรา เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เราก็คาดหวังได้ เราก็มีความเชื่อได้ เหมือนเราฟังพระคำของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ แล้วเรามีพระคริสต์เราก็กลับสู่สภาพดีได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยม พระองค์เป็นแหล่งแห่งชีวิต ในพระวจนะคำของพระเจ้า ดูมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 13 และขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้าย เรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เมื่อเราสนใจในเรื่องการอธิษฐานในเรื่องฝ่ายวิญญาณ เราสามารถที่จะมีบรรยากาศกับสู่สภาพดี แม้ว่าสถานการณ์ในยุคสุดท้ายก็จะมีเรื่องที่น่าจดจ่อน่ากลัวใช่ไหมคะ เราขอจากพระเจ้าได้ พระเจ้าเป็นพระเจ้าทุกยุคทุกสมัย พระเจ้าก็เป็นเจ้าของแต่ละยุค เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะอยู่ในจุดที่ถูกต้องและตำแหน่งที่ถูกต้อง เมื่อเราย้ายเข้ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าชอบธรรม วันนี้ก็จะแบ่งปันในเรื่องที่ว่าตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ในยุคสุดท้ายนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะจดจ่อในเรื่องข่าวร้าย เช่น อากาศเปลี่ยนไป การเงินก็เปลี่ยนไป การตลาดก็เปลี่ยนไป แล้วก็โรคใหม่ๆก็เกิดขึ้น เช่นโรคระบาดโควิด เราก็ไม่ทราบว่ามันจะมีอะไรอีกนะ และมีสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆ ที่ดึงเราให้ตกต่ำด้วย ดึงเราออกห่างจากพระเจ้า ออกจากเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ใจสนใจนะคะว่าเราเป็นใคร เราอยู่ในจุดไหน เราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหม อย่าลืมนะคะ ทุกคนจะมีอะไรก็แล้วแต่ นะเรานะจะต้องจากโลกนี้ไป เราจะต้องจดจ่อตำแหน่งที่ถูกต้อง การย้ายมาเป็นลูกของพระเจ้า ย้ายตัวตนวิญญาณของเรามาอยู่ในตำแหน่งที่ชอบธรรม ก็คือเราต้องเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเจิมไว้เพื่อที่จะไถ่บาปมนุษย์ ย้ายมนุษย์ออกจากนรกไปสวรรค์ ย้ายฐานันดรเดิมของเราที่เราหลงหายหลงผิดในพงศ์พันธุ์ที่บอกว่า เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ก็คืออาดัมและเอวา เมื่อเราตัดสินใจนะคะต้อนรับพระเยซูคริสต์เรากำลังย้ายตำแหน่งย้ายฐานะใหม่ ก็คือการที่เราย้ายมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้า เป็นแผ่นดินแห่งความชอบธรรม มีการปกครองที่ชอบธรรม มีการครอบครองของพระเจ้าอยู่ที่นั่น แม้ผีจะมีในโลกนี้ แต่มันจะปกครองเราไม่ได้ เพราะเราย้ายมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เราต่างหากที่จะปกครองผี ขับผีไงคะ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น เราสามารถที่จะขับผีได้ เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าจะรับรองชีวิตของเรา พระองค์เจิมเรา พระองค์แต่งตั้งเรา พระองค์ให้สิทธิบทบาทนั้นกับเรา ฉันประทับใจเมื่อมาอยู่ในพระเจ้า เมื่อก่อนนะคะ ฉันเป็นคนที่กลัวผี มีอะไรก็ไม่มั่นใจไม่มั่นคง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สับสนและก็งงงวย แต่เมื่อเรามาอยู่ในเส้นทางที่ย้ายเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีตำแหน่งที่ถูกต้อง มีการเจิมที่ถูกต้อง มีบทบาทที่ถูกต้อง มีการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้า ทำให้เราไม่สับสน ทำให้เรารู้ว่าเราคือใคร เราจึงไม่กลัว เราจึงต่อต้านผีมารซาตานได้ เราไม่ใช่เราเป็นนักเลงนะคะ เราไม่ได้ไปท้าลองดีกับใคร แต่เรากำลังอยู่ในบทบาทที่อยู่ในการเจิม อยู่ในตำแหน่งที่ชอบธรรม พระเจ้าเป็นผู้ประกาศว่าเราเป็นผู้ชอบธรรม เพราะเรามีความเชื่อ เชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเอง สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่มีพระเยซูคริสต์ เราไม่มีตำแหน่งชอบธรรม ถ้าเราไม่มีพระเยซูคริสต์ เราไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากเวรกรรม ไม่สามารถที่จะพ้นจากสิ่งชั่วร้าย นั้นร้ายไปกว่านี้ก็คือพินาศ อยู่ในนรกที่ผีมันจะต้องไปอยู่ที่นั่น พระเจ้าจองที่อยู่ให้กับมันแล้ว อย่าให้มารซาตานจองที่อยู่ให้กับเรา อย่าให้มันดึงเราลงแล้วก็ย้ายเราลงต่ำ เรารู้แล้วว่าพระเจ้าฉุดเราออกจากนรก ออกจากความตายไปสู่ชีวิต ออกจากนรกสู่สวรรค์ ออกจากคำสาปแช่งมาอยู่ในพระพร เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจสนใจพระวจนะ สนใจเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้า สนใจพระเยซูคริสต์ให้มากๆ ให้เรารักพระองค์ ให้เราหลงไหลในพระองค์ ให้เราเชื่อฟังพระองค์ ให้เราติดสนิทกับพระเจ้า เหมือนกับกระทู้ที่แบ่งปันเมื่อเช้า เป็นถ้อยคำที่เป็นจริง แล้วก็เป็นถ้อยคำที่มีน้ำหนัก เป็นถ้อยคำที่เราจะต้องตระหนัก เราต้องใส่ใจ เราต้องสนใจ คริสเตียนหลายคนล้มลง เพราะเขาไม่ให้ความสำคัญกับบทบาทกับตำแหน่งที่พระเจ้าให้ ไม่ได้เข้าใจ ยังสลัวสลัว ยังไม่ได้ชัดเจนกับความเชื่อนั่นเอง เขาจึงไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ หรือในเรื่องความเชื่อ ไปดูคนปัจจุบันนี้ ใกล้เวลาที่เราจะจากโลกนี้ไป ทุกคนจะเริ่มคิดถึงความเชื่อ แม้แต่แพทย์แต่หมอ ก็จะบอกเราว่านะ คุณเชื่ออะไร เพราะหมอก็ตรวจสอบดูแล้วว่าชีวิตของคุณอีกไม่นานเกินรอ คุณจะจากโลก <laughs> หมอก็จะรู้ว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยมันหนักเขาก็จะบอกว่าให้เราคิดถึงความเชื่อของเรา เราเชื่ออะไร ถ้าเราเชื่อพระเจ้านะคะ พระเจ้าจะช่วยเราจากสิ่งชั่วร้าย เหมือนพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้าย เรามีสิทธิ์ขอได้เพราะเราเป็นลูก เพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นผู้ชอบธรรม เราจะอยู่ในสิ่งที่ดี เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยม วันนี้เราอยู่ในการทดลองไหม เราอยู่ในสิ่งที่ร้ายไหม เรามีสิทธิ์ขอจากพระเจ้าได้ว่า ขอพระเจ้าฉุดเราออกจากน้ำมือมาร ออกจากสิ่งที่ชั่วร้าย แม้สถานการณ์มันจะร้าย แต่เราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าให้ชีวิตของเรานะคะ อยู่ในบรรยากาศที่ร้ายๆ บางคนอยู่ในสถานการณ์ร้ายตลอดปีตลอดชาติ วันนี้เราต้องขอ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ขอ มีสิทธิ์ได้รับ พระเจ้าเป็นมรดกของเรา เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เราย้ายจากอาณาจักรของมาร อาณาจักรแห่งความชั่วร้าย เข้ามาสู่อาณาจักรแห่งความชอบธรรม และเป็นอาณาจักรที่ถูกต้อง ที่เราควรจะยืนหยัด เราก็เชื่อต่อไป เราต้องการอยู่ในสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เราต้องมีความเชื่ออย่างต่อเนื่อง เชื่อพระคำ เชื่อในเรื่องฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน เราปฏิเสธสิ่งชั่วร้ายได้เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้า ป่วยได้หายได้ มีปัญหาก็สามารถเผชิญได้ ขับออกได้ เราสามารถที่จะมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องและมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะ ก็ช่วยไม่ได้ แม้ว่าคุณจะเจอความยากลำบาก เจอโรคภัยไข้เจ็บ เจอปัญหา เจออะไรมากมาย เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ พระเจ้ามองหาคนแห่งความเชื่อ ในลูกาบทที่ 10 ข้อ 19 นี้แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย ฉันชอบมากพระวจนะตอนนี้ ไม่มีใครที่จะเหมือนคริสเตียนเลยนะคะ แม้แต่ว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามีเรื่องหมายสำคัญด้วยมีเรื่องการอัศจรรย์ด้วย แต่มันเป็นของปลอมไงคะ ของปลอมหมายความว่าถ้าของจริงโผล่หรือว่าอะไรปลอมๆนี่แหละ ถ้าสินค้าปลอมเนี่ยถ้าเขาจับได้คุณก็ผิดกฎหมาย มันก็เป็นสิ่งที่มีคำสาปแช่งอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเราได้พระเยซูคริสต์เรามีสิทธิ์ที่จะได้ของจริงมีมรดกที่ยอดเยี่ยม และหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าไม่แถมความโศกเศร้าแม้แต่การตายของคริสเตียนยังได้ไปสวรรค์เลยไม่ได้สูญเสียแต่เปลี่ยนที่อยู่ได้กำไรแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าการตายของเขาก็น่ากลัวการอยู่ในโลกนี้ก็ถูกครอบงำก็ถูกบดบังก็ถูกทำลายถูกกดขี่ข่มเหงเราไม่ต้องการผีมารซาตานเราไม่ต้องการอยู่ตำแหน่งที่ผิดเราไม่ต้องการอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืด เราจะยากดีมีจนขอให้เราอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่างนะฮะและเรามีสิทธิ์ที่จะขอกับพระเจ้าจากสถานการณ์ต่างๆพระเจ้าเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสอุปสรรคเป็นอุปกรณ์ อย่าสิ้นหวังหมดกำลังใจขอให้เรามีความเชื่อแล้วก็พระคำของพระเจ้าใน1โครินธ์บทที่13ก็จะพูดเรื่องนี้ว่าที่บอกว่ามีความเชื่อ ความหวังแล้วก็ความรักความรักของพระเจ้าใหญ่ที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรักพระเจ้ารักพระเยซูคริสต์ รักที่เราได้อยู่ในการทรงสถิตแล้วก็การที่พระเจ้าย้ายเราออกจากอาณาจักรแห่งความมืดสู่อาณาจักรแห่งความสว่าง อาณาจักรแห่งความอธรรมเป็นอาณาจักรแห่งความชอบธรรมโดยความเชื่อนี่แหละการประพฤติปฏิบัติของเราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าเราเป็นคนชอบธรรมเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ยอมรับเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์ก็ทำดีไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยพระคริสต์เราต้องอาศัยตราประทับของพระเจ้าเราถึงจะเป็นคนชอบธรรมได้ พระเจ้าจะเป็นผู้ประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรม ขอให้เรายึดมั่นในพระคำยึดมั่นในความเชื่อรักพระเยซูเรามัดระวังการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะไม่เข้าสู่การทดลองเพื่อเราจะไม่เข้าสู่สิ่งที่ชั่วร้ายมารซาตานมันจะมาทำร้ายใครเนี่ยมันก็จะเอาสิ่งดีๆนั่นแหละมาล่อลวงเรา ให้เราระมัดระวังแต่ถ้าเรามีพระคำมีพระวิญญาณพระองค์จะทรงนำทำไมคริสเตียนต้องอธิษฐานทุกวันเพราะเราขอการทรงนำไงคะเพราะเราไม่รู้ทุกสิ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะนำตัวเองไปถึงอะไรเราเองที่บอกว่าเราฉลาดนะคะเราก็ยังนำตัวเองไปในสิ่งที่ผิดฉันด้วยพี่น้องด้วยมนุษย์เราไม่ได้เก่งไม่ได้มีความสามารถที่จะรู้อนาคตได้ถ้าพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยสำแดง เราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าที่เมื่อเรารักพระเจ้าผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าพระองค์จะตอบเราแน่นอน แม้ว่าเราอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าก็ยังอยากจะมาอยู่กับเราสถิตอยู่กับเรา พระองค์ปรารถนาที่จะให้ชีวิตที่ดียอดเยี่ยมในชีวิตของเรา พี่น้องเจอสถานการณ์อะไรอยู่ อย่าท้ออย่าถอย ขอให้เรารู้ว่าพระเจ้าห่วงใยเรารักเรา ให้เราเชื่อต่อไป ให้เราติดสนิทกับพระเจ้ายึดพระเจ้าไว้ให้มั่น เพราะว่ายุคสุดท้ายนี้เราก็ทราบดีว่ามันจะมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้าย มันมีสถานการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นพระบิดาในสวรรค์จึงตัดสินใจที่จะให้พระวิญญาณเทลงมาในยุคสุดท้าย ถ้าขาดจากพระวิญญาณ ถ้าไม่มีพระวิญญาณอย่างเข้มข้น เราจะไปต่อยาก กำลังของมนุษย์ ความศรัทธาของมนุษย์ก็จะไปไม่ถึงไหนแต่มีพระผู้ช่วยอีกองค์หนึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรา มาเคลื่อนไหวในเรา เมื่อวานเราก็พูดถึงเพนเทคอสต์ เพนเทคอสต์ก็คือพระวิญญาณมาอยู่กับเรานี่แหละ ให้พระวิญญาณเคลื่อนไหวและทำงานในเราจุดไฟของพระวิญญาณนะไม่ต้องไปรอคอยการฟื้นฟูที่อื่น ถ้าเราเปิดใจกับพระวิญญาณ พระวิญญาณจะฟื้นฟูเรา เราจะต้องรับการปลดปล่อยก่อนฟื้นฟูก่อนใครถ้าเราไม่ได้เปิดใจไม่ได้กระตุ้นในฝ่ายวิญญาณของเรา เรามีสิทธิ์เหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไป เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงว่าพระวิญญาณสถิตอยู่กับเราเปิดเผยให้เรารู้ว่านี่คือยุคของพระวิญญาณ เราจะไม่รอคอยการฟื้นฟูข้างนอกนะคะ แต่เราจะเริ่มที่จะให้พระวิญญาณของพระเจ้าที่จะพุ่งขึ้นมาในชีวิตของเราอย่าให้มารซาตานเนี่ยเอาหินมาปิดบ่อน้ำพุในชีวิตของเรา บางคนมีปัญหาเยอะ ปัญหานั้นแหละปิดบ่อน้ำพุของเรา ปิดน้ำพระวิญญาณไหลก็ไม่ได้ เราไม่ได้จดจ่อ เราไม่ได้คิดถึง เราไม่ได้ใส่ใจ เราไม่สนใจพระวิญญาณที่อยู่กับเรา เราสนใจแต่ปัญหา เราสนใจแต่เรื่องร้ายๆ วันนี้เราจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็แล้วแต่ปลุกพระประสงค์ของพระเจ้า กระตุ้นส่วนที่เหลือ แล้วก็แสวงหาพระเจ้า แล้วก็พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เคลื่อนไปกับพระวิญญาณ ฉันเชื่อว่าพระเจ้ามีทางออก พระเจ้ามีวิธีการที่จะช่วยลูกของพระเจ้า เราจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง เพราะเรามีพระวิญญาณ เราจะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณ เมื่อใครก็แล้วแต่ที่มีพระวิญญาณ เราจะถูกยกขึ้นเราจะลงไปถึงขนาดไหนพระเจ้าก็จะไม่มีวันที่จะให้เรานะแย่ลง แต่พระเจ้าจะฉุดเราขึ้นเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ และก็เป็นพระเจ้าที่ช่วยกู้เราทุกสถานการณ์ พระองค์ทรงนำเราเมื่อเราขอจากพระองค์ ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง เพราะว่ามัน อันตรายแล้วก็มันลำบากมันเป็นสถานการณ์ที่ชั่วร้ายบางคนทนไม่ไหวถึงขนาดต้องหลงหายต้องหลงผิดต้องมีอันเป็นไปเขาว่านะคะวันนี้ก็อยากให้เราที่จะอย่าลืมความสัมพันธ์เรากับพระเจ้าเมื่อเรามีความสัมพันธ์เราขอจากพระเจ้าสิ่งนั้นสิ่งนี้ทุกวันเรื่อยไปก็คือบ่งบอกว่าเรามีความเชื่อทุกวัน เรามีการเจิมทุกวันเรามีการทรงสถิตทุกวันแม้ว่าปัญหาจะเยอะฉันชอบพระคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 23พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีและตอนหนึ่งที่บอกว่าแม้ว่ากษัตริย์ดาวิดได้บรรยายภาพให้เห็นเลยว่าแม้ข้าพระองค์จะอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าจะนำเราไปในทิศทางที่ใช่สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าถ้าเรามีพระเจ้าอยู่กับเราเราขอการทรงนำได้ทุกวันเราขอพระเจ้าให้เราพ้นจากความชั่วร้าย ถ้ายังไม่พ้นก็ขอจนพ้น ง่ายๆไม่มีอะไรสลับซับซ้อน นะคะ เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าจะนำเราแน่นอนแล้วก็พระเจ้าบอกกับเราให้ทราบว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกเราสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่มาจากพระเจ้ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นคือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา นะคะ นี่คือตำแหน่งของผู้ชอบธรรมนี่คือตำแหน่งของลูกของพระเจ้าเรามีความเชื่อเราขับผีได้เราปกครองผีได้เราอธิษฐานเพื่อคนเจ็บคนป่วยได้เรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูสถานการณ์ร้ายๆอย่าไปนิ่งเฉยอย่ามัวแต่ทุกข์ใจให้เราคร่ำครวญกับพระเจ้าให้เราบอกกับพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเรา นะเมื่อสถานการณ์ร้ายๆเรายังไม่พึ่งพระเจ้าก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านสถานการณ์ร้ายหรือเปล่าพระเจ้าไม่แปลกใจที่เราเจอสถานการณ์ต่างๆเพราะในโลกนี้มันก็เราก็อย่าไปโทษแต่ตัวเองว่าโอ้ฉันทำบาปหรือเปล่าฉันเจอแต่สิ่งร้ายๆเรื่องนั้นก็มีด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเช็คดูเราว่าเราทำบาปไหม ถ้าเราไม่ทำบาปก็ไม่ต้องไปกล่าวโทษตัวเองนะเพราะว่าเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารซาตาน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าจะตอบเราเพราะฉะนั้นเราเป็นคนชอบธรรมเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเราถูกย้ายเข้าอยู่ในอาณาจักรแผ่นดินสวรรค์และอยู่ในบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราอย่าห่วงเลยเพราะว่าพระเจ้ารักเราขอให้เรามีความมั่นใจว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กับเราพระเจ้าจะให้เราได้ดีแน่นอนข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้พระเยซูคริสต์เป็น ของขวัญชิ้นโบแดงสำหรับข้าพระองค์ และได้ทรงเปลี่ยนแปลงเราได้ทรงนำเราได้ทรงช่วยกู้เราและได้ทรงประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับมรดกที่ยอดเยี่ยมเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้ามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะสวัสดีในเช้านี้ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพร
เจ้าอวยพร เลย
ค่ะ
อาเมน
อาเมนอาเมนพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ